เพาะใส่ใส่เข่งนี่เนาะเนาะ
ใช่ผมอยากอยากดูว่าปลูกสามต้นเนี่ย มันมันจะมันจะให้ลูกดีไหมเนี่ยอันนี้คือผมทดลองดูนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันเพื่อเป็นตัวอย่างนะปลูกแตงกวาพวกฟักทองก็ได้ครับ อย่างฟักทองที่บ่าวพงมีฟักทองอะไรสองใจอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เออนั่นแหละ
ปลูกได้เหมือนกันเนาะ
ปลูกได้ครับแต่ทีนี้ที่สำคัญก็คือเราสังเกตดูรากของพืชนะรากถั่วผมดูแล้วมันมันหากินไม่ไกลแล้วมัน
โอ้
ในเข่งนี้ผมว่า น่าจะได้
เข่งเบอร์เบอร์อะไรครับเฮียโอ
ผมว่า อันนี้เข่งเบอร์เออน่าจะ ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณหกหกนิ้วฮะ
เบอร์เล็กเนาะ
ครับเบอร์เล็กฮะเบอร์เล็ก
ครับผมอู้แต่สวยมากนี่กี่กี่ตะกร้ากี่เข่งครับพี่โอนี่
ครับผม อ่าตอนนี้ประมาณอ่าหกสิบกว่าตะกร้านะครับ
โอ้แล้วก็ใช้พื้นที่แบบเขาเรียกว่าเอ่อมัดเชือกให้เขาเลื้อยขึ้นเนาะเฮียโอเนาะ
สิบกว่าตะกร้า ใช่ครับใช่ครับแต่ที่สำคัญก็คอยดูให้มันไต่เชือกหน่อยช่วยช่วยมันนิดหนึ่ง
โอ้ ครับสวัสดีครับเฮียโอครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไอเดียอันนี้ไอเดียใหม่แล้ว
ครับผม
อันนี้คือการปลูกถั่วแบบ ประหยัดพื้นที่นะเขาเรียกอะไรนะ
อ่า ประหยัดพื้นที่
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงหน้าฝน เราผ่าวิกฤตช่วงหน้าฝนหน้าฝนถ้าเราปลูกในดินเนี่ย น้ำขังวันสองวันก็ไปแล้วถั่ว
ครับ
ถั่วดูแลยากนิดหนึ่งนี่เอาใจใส่
อ๋อ
หนึ่งกระถางเนี่ยท่านดูดิออกลูกเนี่ย
ครับ
ออกลูกเยอะมากครับ
อ่า
น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบลูกเห็นไหม
ครับโอ้
เนี่ยกำลังออกมาเรื่อยๆครับ
แล้วปลูกนี่ปรุงดินอะไรบ้างครับโอ้นี่
เอ่อผมผมผมปรุงดินใบไม้ฮะผมปรุงดินใบไม้แล้วก็เฮียโอทำปุ๋ยหมักเองก็ก็คือ
ครับ อืม
อ่า เศษฟางเศษใบไม้แห้งแล้วก็สลับกับปุ๋ยคอกทำเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็แกลบแกลบสด แล้วก็รดด้วยน้ำหมักอ่า น้ำเอ่อรดด้วยน้ำหมักอ่า น้ำหมักไอ อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
อืม
แล้วก็สลับปุ๋ยคอกทำเป็นชั้นๆประมาณห้าชั้นด้านนู้นนะแล้วก็เอามาใส่ตะกร้าหลายคนก็ถามว่าทำปุ๋ยหมักเอาไว้ทำไมนี่แหละครับ
ครับ
ผมผมอยากจะลองดูเพราะว่ามันปลูกได้ทุกอย่างนะครับเนี่ยปลูกปลูกได้ทุกอย่างครับ
ครับอ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าปลูก หน้าฝนเนี่ย มันจะไม่เฉาตาย
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญเราสามารถปรุงดินได้ตามใจเราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ใส่น้ำใส่ในเข่งแต่ที่สำคัญมันเหนื่อยนิดหนึ่งต้องรดน้ำเช้าเย็น
อืม ครับ
น้ำเช้าเย็นครับ
อืม ครับแล้วแล้วเอ่อตะตะกร้าหนึ่งเข่งหนึ่งเราปลูกกี่ต้นเฮียโอ
เนี่ย ผมปลูกสามต้นครับ
สามต้น
สามต้นครับ
ต้นละสามต้น
ครับผม
โอ้เพาะใส่ใส่เข่งนี่เนาะเนาะ
ใช่ผมอยากอยากดูว่าปลูกสามต้นเนี่ย มันมันจะมันจะให้ลูกดีไหมเนี่ยอันนี้คือผมทดลองดูนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันเพื่อเป็นตัวอย่างนะปลูกแตงกวาพวกฟักทองก็ได้ครับอย่างฟักทองที่บ่าวพงมีฟักทองอะไรสองใจอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เออนั่นแหละ
ปลูกได้เหมือนกันเนาะ
ปลูกได้ครับแต่ทีนี้ที่สำคัญก็คือเราสังเกตดูรากของพืชนะรากถั่วผมดูแล้วมันมันหากินไม่ไกลแล้วมัน
โอ้
ในเข่งนี้ผมว่า น่าจะได้
เข่งเบอร์เบอร์อะไรครับเฮียโอ
ผมว่า อันนี้เข่งเบอร์เออน่าจะ ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณหกหกนิ้วฮะ
เบอร์เล็กเนาะ
ครับเบอร์เล็กฮะเบอร์เล็ก
ครับผมอู้แต่สวยมากนี่กี่กี่ตะกร้ากี่เข่งครับพี่โอนี่
ครับผม อ่าตอนนี้ประมาณอ่าหกสิบกว่าตะกร้านะครับ
โอ้แล้วก็ใช้พื้นที่แบบเขาเรียกว่าเอ่อมัดเชือกให้เขาเลื้อยขึ้นเนาะเหี่ยวเนาะ
สิบกว่าตะกร้า ใช่ครับใช่ครับแต่ที่สำคัญก็คอยดูให้มันไต่เชือกหน่อยช่วยช่วยมันนิดหนึ่ง
โอ้
เอ่อแต่ก่อนมันเป็นค้างผักสาบทีนี้ผักสาบผมกำลัง ผมกำลังเห็นไหมสาบกำลังออกดอก
ครับ
อ่าพอมันออกถั่วเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้น เก็บถั่วปุ๊บผักสาบก็เต็มพื้นที่เห็นไหม
อ๋อก็คือ
ผมใช้พื้นที่
ใช้พื้นที่
เอ่อให้เป็นประโยชน์
ว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ
ใช่ครับนี่
โอ้
กำลังออกเต็มเลยครับนี่ผักสาบครับ
ครับ
นี่
อืม
ค้างถั่ว
อันนี้คือเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยเนาะเฮียโอเนาะ
อ่าไม่ปล่อยให้ว่างครับ
อู้เขาท่าดีมากครับนี่
<laughs> ครับผมครับ
ปลูกถั่ว
เห็นไหมกำลังออกออกลูกเต็มเลย
อืมอันนี้ถั่วนี่เขามีอายุกี่กี่วันครับเฮียโอ
อ่าถั่วก็มีอายุประมาณสักเอ่อเก้าสิบวันครับ
เก้าสิบวัน
ครับผม
เราเริ่มปลูกนี่กี่วันเราถึงได้เก็บเกี่ยวครับเฮียโอ
เอ่อเริ่มปลูกกี่วันน่าน่าจะประมาณสองเดือนฮะ
สองเดือนได้เก็บเกี่ยวเนาะ
ครับไม่ถึงสองเดือนดีประมาณสักเอ่อห้าห้าสิบกว่าวันนะ
อืม
ให้ออกเต็มเลย
ครับผมโอ้ปลูกแล้วก็ให้เขาเลื้อยขึ้นเนี่ย
ครับ หายคนเรื่อยขึ้น
เวลาเขาเขาจะเลื้อยขึ้นเองหรือเวลานั้นเรามาจัดทรงให้เขา
อ่าเรื่อยขึ้นเองครับแต่แต่ที่สำคัญเวลามันออกนอกอย่างเงี้ยเราเราก็พยายามช่วยมัน
เลื้อยขึ้นเองเลย
ช่วยมันนะครับ
อ๋อ อ๋อช่วยเขาเหมือนกันให้เขา
ช่วยช่วยเขาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเองฮะธรรมชาติของมันเพราะว่าเขา เขาต้องการไต่อยู่แล้วครับธรรมชาติของเขานี่
ครับผม เออปลูกถั่วฝักยาวนี่ส่วนมากมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะแมงวีแมงอะไรเขาเขาชอบมาจับเนี่ยเขาเขาเราต้องใช้เอ่ออะไรช่วยเขา
ใช่ครับ วิธีช่วยก็คือ ช่วงเย็นๆช่วงเย็นๆมันจะมี
ครับ
มี มีแมงมีผีเสื้อมีชีปะขาวใช่ไหมอันนี้คือแมงนะครับเห็นไหม
ครับ เออ
พวกนี้สามารถมองเห็นได้เลย
ครับ
เราก็ใช้ใช้กาวดักแมลงนะครับกาวกาวดักแมลงและอย่างเราที่โอจะฉีดน้ำส้มควันไม้
อ๋อ
นี่การการฉีดไล่แมลงเนี่ยมันมันจะอยู่ไม่ได้นานเพราะฉะนั้นในช่วง ฉีดให้ตรงช่วงช่วงที่แมงหากินก็คือช่วงตอนเย็นๆและก็ตอนกลางคืนนะครับ
อ๋อ
มีชีปะขาวมีพวกแมลงต่างๆเกษตรกร อยากให้เกษตรกรลองดูว่ากลางคืนเนี่ยลองใช้ไฟฉาย ฉายอย่างเงี้ยในสวนแล้วจะเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมันบินฮะเป็นแมงวีแมงพวกนี้พวกนี้แล้วอีกอย่างจะกำจัดเรื่องมดฮะ
อืม <clears throat> อื ม ครับอ่ามด
อ่าที่มดมดทำเกษตรก็คือมดมันจะคาบเพลี้ยไปมาปล่อยพอมาปล่อยแล้วหลังจากนั้น
ครับ
อ่าเพลี้ยมันก็เกาะกินน้ำเลี้ยงของพืช
อืม
อ่าเกาะกินน้ำเลี้ยงของพืชแล้วมันจะมีรสหวานแล้วหลังจากนั้นมดมันก็จะไปกินเพลี้ยมันมดมันจะไปดูดน้ำเลี้ยง จากเพลี้ยอีกที
อืม
นะครับ
อ๋อมันเป็นวงจรเขา
เป็นวงจรนะครับเขาเรียกว่ามดทำเกษตร มันจะคาบมันจะคาบอ่าเพลี้ยมามาวางที่ต้นต้นไม้ต้นพืช
อืม
แล้วหลังจากนั้นเพลี้ยมันก็จะดูดกินต้นพืช พอดูดกินต้นพืช มดมันก็จะไปกินเพลี้ยอีกทีเพราะว่าไปดูดน้ำหวานจากเพลี้ย
โอ
ครับผม้นี่วงจรของมัน
วงจรของเขาโอ้โหได้ความรู้เลยนะสำหรับคนที่ทำเกษตรเนาะ
ครับผม เนื่องจากเฮโอมีประสบการณ์ก็เลยพูดได้แต่แต่ไม่ได้เก่งก็คือพูดได้ตามประสบการณ์
ครับ โอเคครับ
ดกไหมครับนี่ดก
ครับผมนี่ใครที่จะมาชมมาศึกษากับเฮียโอนี่
ดกมากครับ
บอกเลยว่าโหเก่งๆครับบอกเลย
ผมไม่เก่งนะครับอยากให้บอกบ่าวพงดูเห็นไหมต้นหนึ่ง
เออ
นี่ออกเท่าไหร่หนึ่งดอกหนึ่งดอกดอกหนึ่งมันออกคู่นะฮะถั่วเนี่ยถั่วนี้
อืม ครับผม
ดอกหนึ่งมันจะออกคู่นะฮะเห็นไหมมันออกอย่างนี้
อืมอืม อืม
เนี่ยมันจะออกมันจะมีสองสองกีบอย่างนี้
ครับ
พอพอมันร่วงปุ๊บมันก็กลายเป็นเป็นแบบนี้เลย
อ
ครับเห็นไหม
ืม
มันออกคู่คู่ตลอดเลย
ครับผมโหน่าเอาไปทำเนาะ
ครับ อ่าเวเวลานั้นเราเราเดินเก็บก็คือ
เดี๋ยวผม
อ่าคอยดูฟักเอ่อถั่วผมจะออกลูกสวยมากครับ
ครับ
เวลานั้นมันก็จะห้อยห้อยห้อยมาตามธรรมชาติของมันนะครับ
อืมเดี๋ยวต้องมาอัปเดตอีกทีเนาะ
ครับผม
ครับถั่วนี่เป็นราคาแพงด้วยนะเฮียโอเนาะ
เอ่อราคาแพงช่วงแพงๆก็ประมาณ ประมาณเอ่อเจ็ดฝัก เจ็ดฝักเอ่อสิบบาทนะครับเจ็ดฝักสิบบาท
อืมเจ็ดฝักสิบบาท
แล้วถั่วแตงกวาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ทานง่ายครับมีผักผักที่ทานง่ายก็คือถั่วแตงกวา
ครับ อืม
แล้วก่อนหน้านี้เฮียโอก็จะพรุนใบนะครับพรุนใบก็คือ เอ่อเพื่อจะออกลูกเยอะก็คือเวลาตัดก็คือจะตัดอย่างนี้ไม่ให้ใบมันรก พอมันรกมันจะเป็นเพลี้ยเป็นแมลงนะครับ
อ่าตัดใบยังไงครับพี่โอ
เอากรรไกรตัดตัดอย่างนี้นะครับสมมติว่ามีแบบนี้
อ๋อ
ถั่วมันจะมีสามใบใช่ไหมเฮียก็ตัดอย่างนี้
เขาเรียกอะไรนะ
เอ่อ
ทุนใบ
เอ่อผมก็เรียกเองนะฮะจริงๆก็เรียกอะไรไม่รู้ก็คือ
ครับ เอานี่ เอาเอาความรู้มาจากไหนเฮียโอ
เอาใบออก เอาความรู้จากไหนก็เอาความรู้มาจากบ่าวพงนี่แหละบ่าวพงก็บอกเรื่องไอ้เออเรียนแบบไอ้
องุ่น
องุ่นเนาะเออ
อ๋อ
อย่างนี้เราเด็ดออกมันมันมัน
ครับมันจะแย่งอาหาร
มันช่วยได้ง่ายแย่งอาหารแล้วที่สำคัญทำให้ เอ่อกอถั่วมันโปร่งพอมันโปร่งแสงแดดส่องถึง
ครับ อืม
อ่ามันไม่ค่อยมีโรคมีเพลี้ยมีแมลง
อื
ครับ
ม
จริงๆแล้วผมจะจะตัดให้มันโล่งกว่านี้แต่เผอิญไม่ค่อยมีเวลานะครับ
ครับ อื ม
ผมตัดไปสองรอบแล้วครับ
ครับผมเราค่อยๆเด็ดเด็ดตรงนี้ออกเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเอาเอาไว้เยอะมันก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ครับ
ครับผมโอ้สุดยอดถือว่ามีความรู้นะครับนี่
ครับผม เอ่อครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่โอครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ